คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เลขธูปแป๊บนะครับ ไม่ทราบว่าใครถูกบ้างครับ เลขธูปพญานาคครับ เรามาดูนะครับ เลขธูปพญานาคลองไปกดดูนะครับ เลขธูปพญานาคราชนะครับ ให้75ใครถูกบ้างครับ ลองไปกดดูย้อนหลังนะครับสำหรับยินดีด้วยสำหรับคนที่ถูกด้วยนะครับ กับเลขธูป75ตรงๆครับ ลองไปเลื่อนดูนะครับเรามาดูในส่วนของ 16 กันยายน 16 กันยายน 64 นะครับ ออก 475 ส่วนตัวล่างออก 79 นะครับ 75 มาบนตรงๆเลย ขอท่านไว้ ยินดีด้วยจริงๆนะครับสำหรับคนที่รับโชคนะครับ เดี๋ยวกดติดตามมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะจุดธูปอีกครั้งแล้วกันนะครับ เรามาดูกันก่อนในสูตรของการคำนวณนะครับ วิ่งบนหรือเด่นบนนะครับ 475 ใช่ไหมข้างบนดูข้างบนก่อน 475 475 สูตรไหนนั่นก็หลุดก็เดี๋ยวเราปรับปรุงนะครับ 475 เลข 4 ครับ เข้ามาตำแหน่งของนี่เลข 4 เข้ามาครับ 475 475 เลข 7 อันนี้วิ่งบน 23 วิ่งบน 1 23 งวดเข้ามาครับ เลข 4 วิ่งบน 2 53 งวดนะครับ เลข 7 ครับ เลข 7 เลข 7 เข้ามาตรงนี้ เลข 7 โอเค475เลข7เข้ามาครับต่อมาวิ่งบน3วิ่งบน3เข้ามา24งวด475เลข4เข้ามาหลักร้อยครับ โอเคครับต่อมาวิ่งบนสูตร2วิ่งบนเขียนว่าวิ่งบนสูตร2นะเข้ามา40งวดเลข7เข้ามาหลัก10ครับ ต่อมาครับ หลัก10 4 7เลข5เข้ามาด้วยหลักหน่วยครับเข้ามา2ตัวเลยนะครับ475ต่อมาครับโชควิ่งบนนะครับโชควิ่งบน41งวดมีสะดุด2งวดนะครับ475เลข5เข้ามาหลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับโชควิ่งบนสูตรที่2โชควิ่งบน2โชควิ่งบน2วิ่งบน1เข้ามาเลข5โชควิ่งบน2เลข4เข้ามาหลักร้อยครับ ต่อมาครับธงชัยเด่นบนธงชัยเด่นบนเลข7เลข7ครับเข้ามาหลัก10ครับ ต่อมาวิ่งบน4ครับวิ่งบน4เลข5ครับ เลข4เข้ามาหลักร้อยด้วยนะครับ ต่อมามังกรเด่นบน46งวดครับ46งวดเลข5ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับเด่นบน1นะครับเข้ามา28งวดครับเข้ามาเลข4เข้ามาในหลักร้อยครับ เด่นบน2นะครับเลข4เข้ามาในหลักร้อยครับเลข7เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ครับ เด่นบน3ครับ41งวดมีสะดุด1งวดนะครับเลข4เข้ามาหลักร้อยเลข7เข้ามาหลัก10ครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับในส่วนของ เลขธูปนี่ตรงๆเลย นะฮะใครดูนี่คงยินดีด้วยจริงๆนะครับ เรามาดูในส่วนของคำนวณนะครับร้อยบนนะครับร้อยบนก็ขอท่านไว้นะ แล้ว75ท่านมาตรงด้วย ประหลาดใจมาก ร้อยบนครับเรามาดูร้อยบนนะครับที่มีดวงดาว1ดวงนะครับ475หลักร้อยก่อนเลข4มีไหมเลข4มีไหมมีเลขครับ ร้อยบนอันนี้14งวดนะครับเลข4เข้ามาหลักร้อยครับเราเช็คเป็นหลักก่อนนะ วิ่งร้อยบนครับวิ่งร้อยบนมีเลข4ไหมไม่มีอันนี้ เลข4ครับมีอันนี้เด่นร้อยบนมีดวงดาว1ดวงครับ เลข4เข้ามาหลักร้อยครับ จริงๆมาครบแน่475นะครับแต่เราโฟกัสที่หลักร้อย เด่นร้อยบน2นะครับสถิติ25งวดหลุด1งวดนะครับเลข4มีไหมไม่มีนะครับต่อมา เรามาดูนะครับ ร้อยบนที่เข้าแบบตรงๆคือเลข4นะครับเข้ามาหลักร้อยต่อมาครับ10บน10บนเลข7ครับเลข7มีไหมเลข7มี10บน16งวดหลุด1งวดครับเลข7เข้ามาครับ ต่อมาครับ10บนเด่น10บน เลข7ครับเข้ามาหลัก10ครับ อันนี้12งวดนะเดินต่อวิ่ง10บนครับวิ่ง10บนเลข7ครับเข้ามาหลัก10ครับ ต่อมาครับ10บนครับ10บนเลข7ครับเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10โฟกัสเป็นหลักๆก่อนนะ10บน เข้ามาครบไปเลยครับอันนี้ ต่อมาครับหน่วยบนหน่วยบนล่ะดูสิหน่วยบน475เลข5อันนี้เด่นหน่วยบน14งวด เข้ามานะครับต่อมาวิ่งหน่วยบนเลข5มีไหม เด่นหน่วยบน เด่นหน่วยบนนะครับเด่นหน่วยบน2นะครับ23งวดเลข5มีไหมเลข5มีครับตรงนี้ ต่อมาครับหน่วยบนมีดวงดาว1ดวงมีเลข5ไหมไม่มีอันนี้เข้ามา2สูตรนะครับ เดี๋ยวสูตรอื่นรอปรับปรุงนะครับต่อมาแต้ม2ตัวบนครับ แต้ม2ตัวบนเรามาดู นะครับ แต้ม2ตัวบนเลข7กับ5 7กับ5บวกกันเป็น7 5บวกกันเป็น12ใช่ไหม12นี่ครับแต้ม2นะครับอันนี้เข้ามา29งวดครับเป็น30งวดนะครับงวดถัดไปรอติดตามแล้วกันนะครับ ต่อมาครับแต้ม3ตัวบนนะครับแต้ม3ตัวบน4 7 5 5กับ4บวกกันเป็น9 9บวกกับ7บวกกันเป็น16นี่ครับนี่แต้ม6นะครับ ปังมากแม่ หลักร้อยนี่ต้องปรับปรุงนะเนี่ยแล้วก็มีหลักสิบหลักสิบเข้ามาครบทุกสูตรครับ4สูตรแล้วก็หลักหน่วยเข้ามา รู้สึกเข้ามา1นะครับแล้วก็แต้ม2ตัวบนเข้ามา คำนวณสูตรเดียวเข้ามาสูตรเดียวพอดีเวลาไม่พอจริงๆนะครับแล้วก็ แต้ม3ตัวบนเข้ามาเหมือนกันครับเข้ามาครบครับ ชอบเลขนี้ครับ75เลขธูปพ่อพญานาคครับพ่อพญานาคราช งวดต่อไปลูกต้องขอนะครับขอให้ทุกท่านช่วยตั้งจิตอธิษฐานด้วยละกันนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของดับร้อยบนดับร้อยบนครับเลข4มีไหม สูตรที่1อันนี้เป็นสูตรตลอดชีพนะโอเคผ่านครับได้ ผ่านครับ ต่อมาดับ10บนล่ะ7มีไหมไม่มี7โอเคถูกต้องครับเป็นดับ10บนตลอดชีพนะตั้งแต่ปี62นะครับ ต่อมาครับดับหน่วยบนครับดับหน่วยบน มีเลข5ไหมไม่มีครับฉลุยมาเลยครับ เลขดับผ่านฉลุยมาเลยนะครับทั้ง ดับร้อยบนดับ10บนแล้วก็ดับหน่วยบนนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของข้างล่างกันบ้าง ข้างล่างอ่ะ วิ่งเด่นล่างข้างล่างออก79ใช่ไหมดูที่มี79มาอันนี้มี9อ่ะ9อันนี้เป็นวิ่งล่างมีดวงดาว1ดวงนะครับสถิติ19งวดเข้ามา ต่อมาวิ่งล่างครับวิ่งล่างมีดวงดาว2ดวงครับ เลข9เข้ามาครับ ต่อมาวิ่งล่าง33งวดครับมีเลข7เข้ามาครับ ต่อมาวิ่งล่าง วิ่งล่าง2ครับ30งวดสะดุด1งวดนะครับเลขมาทั้ง7ทั้ง9เลยครับอันนี้ โอเคนะครับ ภาพรวม 90% นะครับมีตรงนี้ เล็กน้อยก็รอปรับปรุงนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับ10ล่างเรามาดูเป็นหลักๆไปนะครับในสูตรของการคำนวณ10ล่าง หลัก10ล่างเลข7ใช่ไหมนี่มีเลข7ไหม7 9มี7ไหมนี่ครับเลข7อันนี้เป็นสูตรของเด่น10ล่าง10งวดนะครับมีดวงดาว1ดวงนะครับเลข7ครับเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ที่จริงเลข9มาด้วยเนี่ย แต่ว่าโฟกัสที่หลัก10ต่อมาเด่น10ล่างครับเด่น10ล่าง1นะครับ ถ้าดูโฟกัสที่หลัก10ก็จะเป็นในสูตรของนี้ นะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของหน่วยล่างครับ หน่วยล่างเด่นหน่วยล่างก็เป็นเลข9ใช่ไหมนี่เลข9มีครับ อันนี้16งวดนะ16งวดเลข9เข้ามาครับต่อมาเด่นหน่วยล่าง เด่นหน่วยล่าง13งวด13 13สะดุด1งวดนะครับ เลข9มีไม่มีมาแต่เลข7มาในหลัก10แทนนะครับต่อมาเด่นหน่วยล่าง2นะครับ32งวดลบ1งวดนะครับ มีเลข9ไหมไม่มีก็รอปรับปรุงนะครับ รอปรับปรุง นะครับต่อมาเรามาดูส่วนของแต้ม2ตัวล่างกันบ้าง แต้ม2ตัวล่างครับสูตรที่1นะครับ24งวดสะดุด1งวดนะครับ1 7กับ9บวกกันเป็น16ใช่ไหม16มีไหม9 7กับ9เป็นโอเคเป็น16อันนี้ไม่มีโอเคอันนี้ข้ามไปสูตรที่2ครับเข้ามา15งวดครับมีแต้ม2ตัวล่างครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับดับ10ล่างครับดับ10ล่างตลอดชีพนะครับ7ดับ10ล่างตลอดชีพก่อนมีเลข7ไหมไม่มีผ่านผ่าน ผ่าน นะครับ ต่อมาดับหน่วยล่างล่ะตั้งแต่ปี62นะ ดับหน่วยล่าง ผ่านมาเลยครับเลขดับเดินเลขดับเดินก็เดินโอเคอยู่นะต่อมาเรามาดูในส่วนของ สักครู่นะครับ อ่ะ ดับ10ล่าง2ตัวนะครับเลข2กับเลข0นะครับผ่านหมดเลย นะครับต่อมา ดับหน่วยล่าง2ตัวครับ ก็ ผ่านหมดเลยครับ โอเคครับภาพรวมน่าพึงพอใจอยู่นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไปด้วยกดติดตามนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วฝากกดไลค์แล้วกดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่รับโชครอนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบอาจจะยังไม่ใช่โชคของท่านแต่ท่านใดที่โชคมาแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามเลขธูปด้วยนะครับ ปังมากครับ ปังมากแม่ลองไปกดดู YouTube ย้อนหลังนะครับปังมากครับขอท่านไว้ขอท่าน พญานาคราชไว้ครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ